สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวแว็กซ์น้ำผึ้งแว็กซ์ตัวดังใน TikTok ที่เขาใช้แว็กซ์ขนรักแร้แว็กซ์หนวด หรือแม้กระทั่งแว็กซ์ขนจิมิเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแว็กซ์ตัวนี้เนี่ยจะกำจัดขนได้ดีขนาดไหน ซึ่งกล่องนี้นะคะมูลค่า 139 บาทนะคะ สั่งมาจากแอปสีส้มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทดลองใช้แล้วก็มาแกะกล่องกันดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูสินค้าข้างในกัน ซึ่งแพ็กเกจจะบอกเลยว่าสวยมาก ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่าถนอมเนาะ ตอนแรกอ่านว่าชมอนอะไรก็ไม่รู้ โอเคแกะกัน เราจะแกะแบบว่า ไม่สนสี่สนแปดอะไรแล้ว แกะแบบต้องการแบบนี้ โอ้แพ็กเกจสวยจริง ไม่น่าเชื่อว่าจะ100 กว่าบาท แกะว่าได้เลยนี่โอ้ได้อยู่ สลัดนี่ตัวนี้ แดน แดน ในกล่องก็จะเขียนว่าถนอมเราสร้างผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่มีความเป็นธรรมชาติ และคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีจากท้องถิ่น เพื่อให้คุณลูกค้าของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไร้สารเคมีปนเปื้อน พร้อมทั้งบำรุงถนอมผิวของคุณให้ดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ และถนอมสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน จึงเป็นที่มาของแบรนด์ถนอม เพราะว่ามีแต่คำว่าถนอม สินค้าภายในกล่องก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรวิธีการใช้งานเนาะแว็กซ์ตัวนี้มี 4 วิธี แล้วก็มี เขาเรียกว่าเป็นแบบครีมบำรุงหลังแว็กซ์เนาะหลังแว็กซ์เราก็ต้องทาครีมบำรุงเดี๋ยวมันจะไม่งั้นจะระคายเคืองของถนอม1ซอง แล้วก็มี ผ้านะคะกับไม้พายเนาะใช่ไหมไม้พาย แล้วก็ตัว นี้คืออะไร โปสการ์ดนี่ตัวนางเอกก็คือจะเป็นถนอมอย่างนี้เลย ดูซิสภาพเป็นยังไง โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มการแว็กกัน ซึ่งจะแว็กขนบริเวณนี้นะคะ นี่มีแบบนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าถ้าขนยาวไม่เกิน1 เซนจะแว็กไม่ออกมาดูว่า อันนี้จะออกไหม เอาแว็กออกมาพอปะอุ้ยไม่แกะเลย อู้ มันก็เป็นตะแสบค่ะ เราจะป้ายบริเวณตามแนวขน ก็จะมาอย่างนี้ โอ้
อืมเข้มมาก
เนื้อค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ อาจจะแข็งก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าไม่โอเคก็เอาไปแบบว่า เอาเข้าไมโครเวฟสัก10 วิอะไรอย่างนี้ก่อน เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ โอ้ยเนื้อเข้มเกินไป เนื้อเข้มเกินไป มึงเนื้อเข้มเกินไป อ่ะเอาไม้พายเดียว
เนื้อเข้มมาก
นี่ เราจะลองแว็กซ์กันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาแปะผ้ากันดีกว่า ป้ายไปตามแนวขนแล้วก็จะมาแปะผ้า แล้วก็ลูบ แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุด มาดูกันว่าคนที่ โดนแว็กซ์นั้นจะรู้สึกยังไงเราจะดึงย้อนดูของคนอย่างนี้นะคะดึงครั้งเดียวให้หลุดนะคะดึงแบบสุดชีวิต 1 2
ออกมา
เจ็บไหม
เจ็บ
ไม่มีขนออกมา
อ่า
นี่
อืม
ไม่มีขนออกมาแม้แต่นิดเดียวนะคะเพราะว่า ขนที่แว็กซ์เนี่ยยาวไม่ถึง1 เซนเมื่อใช้แว็กซ์ตัวนี้ก็จะแว็กไม่ออกเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้แว็กซ์ตัวนี้ขนต้องยาวพอประมาณก็คือเซน1 เซนขึ้นไปถึงจะแว็กออกแล้วเราจะแว็กอะไรให้ดูล่ะไม่มีใครมีขนรักแร้ด้วย ค่ะมาสรุปกันนะคะสำหรับการใช้เจ้าตัวแว็กซ์ของถนอมตัวนี้เนาะหลังจากที่ได้แว็กซ์ไปเมื่อกี้นะคะก็เป็นการแว็กซ์ขนแขนโดยการป้ายบริเวณตามแนวขนแล้วก็โดยการแว็กซ์โดยการยิงย้อนขนผลที่ออกมาก็คือไม่มีขนหลุดออกมาเนื่องจากขนนะคะยาวไม่เกิน1 เซนแล้วในตัวคู่มือการใช้นะคะก็จะเขียนบอกเลยว่า ขนที่จะแว็กไม่ออกนั้นคือขนที่ยาวไม่เกิน1 เซนติเมตร กับขนคุดที่เป็นตอที่เกิดจากการโกนเนี่ยจะแว็กไม่ออกเพราะฉะนั้นการแว็กนะคะก็ต้องมีขนที่ยาวประมาณนึงแล้วก็ไม่เป็นตอด้วยนะถึงจะแว็กออกถ้าจะมาแว็กแบบว่าขนแบบอ่อนๆนิดๆหน่อยๆนี่คือไม่ออกแน่นอน แว็กน่าจะใช้ดีไหมก็บอกเลยว่าน่าจะใช้ดีเพราะแว็กที่มาในกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะข้นมากถ้าใครมีแบบไมโครเวฟก็เอาไปเข้าไมโครเวฟสัก10 วิ15 วิเพื่อให้แว็กแบบละลายนิดนึงจะได้ป้ายแบบติดผิวได้ง่ายๆสังเกตว่าเมื่อกี้แว็กมันข้นมันก็เลยแปะแบบว่าไม่ค่อยโดนผิวมากแนะนำเอาไปแบบ เวฟก่อนก็ได้ค่อยมาแบบป้าย สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการมารีวิวแว็กซ์น้ำผึ้งที่เขารีวิวใน TikTok ถามว่าแว็กออกจริงไหมเหมือนใน TikTok นี่ก็คือออกจริงแต่ว่าต้องขนยาวเนาะแต่ว่านี้ไม่มีขนก็เลยแว็กซ์ไม่ออกคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย